สวัสดีปีใหม่ แก่ท่านที่ติดตามฟังเรื่องผีลี้ลับทุกท่าน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ และเพื่อเป็นการขอบคุณ คุณผู้ฟังเรื่องผีลี้ลับ ที่ติดตามกันมาเกิน หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์ ทางเรื่องผีลี้ลับจึงได้มีคำทำนาย ที่มีพรายกระซิบ หยิบยกมาให้ฟังกัน เพื่อเป็นการขอบคุณและติดตามกันต่อไป และก่อนที่จะไปฟังคำทำนายของดวงผีบอก ขอให้ทุกท่านกดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องเรื่องผีลี้ลับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่น่าติดตาม ดวงชะตาของคุณที่เกิดในราศีมังกร ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปีใหม่นี้ โอกาสต่างๆของคุณที่เกิดในราศีมังกร จะเพิ่มขึ้นอีกมากมาย เนื่องจากปีที่แล้ว คุณได้เริ่มโครงการไปแล้วหลายสิ่ง หลายอย่าง แต่เหมือนทุกอย่างกำลังจะไปได้ดี แต่มันก็มีบททดสอบ โดยเฉพาะเรื่องโควิด หรือเรื่องการเงินอื่นๆ ที่มาทดสอบให้คุณไปได้ไม่ถึงฝั่ง ทำให้ต้นปีมานี้ คุณต้องหมั่นเตือนสติตนเอง เพราะบางทีคุณก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป และทำตามใจของตัวเองมากเกิน จนทำให้เกิดผลเสียในด้านต่างๆ แต่ปีนี้อะไรก็ตามที่คุณได้เริ่มทำ หรือค้างคาโปรเจกต์อยู่ หรือทำไปแล้วเกิดผลเสียไปแล้ว มาต้นปีนี้ คุณรู้ถึงผลเสียต่างๆดี และคุณก็จะประมวลผล และเริ่มค้นหา เพื่อที่จะหาทางอุดรอยรั่ว หรือปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปีที่แล้ว เพื่อจะค้นหาเส้นทางของตัวเอง และการแก้ปัญหาให้เจอ ซึ่งในระหว่างนี้ คุณที่เกิดในราศีมังกรทุกคน ก็ต้องใช้ความอดทน และฝึกตนเอง ให้มีระเบียบวินัย เข้มงวดกับตัวเองให้มากขึ้น ทั้งในเรื่องการทำงาน การฝึกฝน เรื่องเรียน เรื่องอ่านหนังสือ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องการใช้เงิน ถ้าคุณอยู่ในระเบียบวินัยที่ดี คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ อย่างที่คุณตั้งเป้าไว้ในปีที่แล้ว ถึงแม้ว่าจะยังมีอุปสรรคและติดขัดบ้าง แต่พอกลางครึ่งเดือนมกราคมไปแล้ว คุณจะเริ่มเห็นผลจากความอดทนและระเบียบวินัยที่คุณทำ ส่วนท่านที่เป็นนักลงทุน แม้จะเกิดเหตุการณ์โควิด แต่หลายๆท่านก็ยังได้รับผลตอบแทนที่ดี และก็มีแนวคิดที่จะลงทุนเพิ่ม เพื่อรองรับการเติบโตในอนาคต หลังจากโรคโควิดคลี่คลาย นอกจากนั้นคุณจะยังได้รับโอกาสดีๆ ในการหาเงิน หรือทำกิจการเพิ่มขึ้น แต่นั่นคุณก็อย่าลืมว่า คุณจะต้องมีวินัยทั้งในการทำงานและการใช้เงินอย่างที่บอกไป เพราะดวงการเงินของคุณ ก็ถือว่าเดือนนี้จะมีโชคลาภอยู่ โชคลาภที่คุณจะได้ มักจะมาจากความเชื่อ ความศรัทธา และการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ ใครที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน ไม่ว่าจะเป็นพระ พระอรหันต์ เทพพรหมต่างๆ ที่คุณนับถืออยู่ คุณเองจะรู้ตัวดีว่า ตัวคุณนับถือองค์ไหน ก็ขอให้คุณศรัทธาอย่างจริงใจ และสวดขอพรกับท่านเหล่านั้น เพราะลึกๆแล้ว คุณที่เกิดราศีมังกร คุณยังมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง มีหนี้สินที่ยังค้างคา จ่ายชำระไม่ลงตัวสักที มันจึงทำให้คุณเกิดความเครียด และวิตกกังวลว่า คุณจะใช้จ่ายพอไหมอยู่ตลอดเวลา รวมถึงคุณต้องระมัดระวังการถูกหลอกและการถูกโกงด้วย จงใช้สติที่เหลือของคุณเอง ช่วยเหลือตัวเองก่อน แล้วก็อย่าลืมสวดมนต์เยอะๆ เพื่อให้เกิดสติและมีปัญญา เมื่อเกิดสติและมีปัญญาแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ กราบไหว้ หรือสวดมนต์ขอพรอยู่ ท่านจะช่วยเรา ส่วนทางด้านความรัก มีพรายกระซิบว่าคนโสด คุณเองดูแล้วไม่อยากจะมีคู่เท่าไหร่ เพราะคุณยังมีความวิตก เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงิน ชีวิตของคุณ จิตใจของคุณ คิดแต่เรื่องเงิน คุณอยากจะหาเงิน หางานทำให้ได้มากๆก่อน แต่ถึงแม้คุณจะยังไม่อยากมีคู่ ก็มักจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือคนที่มีพันธะอยู่แล้ว คอยเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้น คุณที่เกิดราศีมังกร คุณก็ต้องระวัง ต้องแยกแยะความรักกับความหลงให้ออก และอย่าพยายามไปสานต่อ หรือสงสาร หรือเห็นอกเห็นใจ คนที่มีคู่แล้ว ที่เขากำลังจะเข้ามาหาคุณ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว บางท่านอาจจะต้องการพื้นที่ในความเป็นส่วนตัวให้มากหน่อย เพราะว่าคนรักก็ตามอารมณ์คุณไม่ทัน เพราะอารมณ์คุณเปลี่ยนแปลงเร็วมาก จนทำให้เกิดปากเสียงกันได้ แต่ไม่ว่าจะมีปัญหากันยังไง คนรักของคุณก็จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ แต่คุณก็ต้องดูตัวคุณด้วย คุณเองอาจจะเป็นคนที่ทำให้คนรัก เสียใจหรือแอบน้อยใจอยู่บ่อยๆ ก็ต้องปรับปรุงแก้ไข เพื่อจะให้ชีวิตคู่ดำเนินไปได้ด้วยดี มาถึงสีและเครื่องประดับที่ส่งเสริมดวงของชาวราศีมังกร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ สีที่เป็นมงคลกับชาวราศีมังกร จะได้แก่สีน้ำตาล ม่วง คราม และสีเขียว ซึ่งช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ส่วนสีส้มจะสร้างแรงดึงดูด เพิ่มความมั่นใจ และช่วยส่งเสริมในเรื่องความก้าวหน้าของการงาน นอกจากนั้น สำหรับใครที่สวมใส่หิน เช่นเทอร์ควอยซ์ หินสีเขียวน้ำทะเล เพทายสีฟ้า สีโทนฟ้าสีน้ำเงิน และสีน้ำทะเลนี้ จะช่วยเสริมสง่าราศี เพิ่มแรงดึงดูด เสริมพลังสู่ความร่ำรวย และความมั่งคั่ง รวมทั้งเป็นที่เสริมเสน่ห์ เสริมความรักความเมตตา ให้กับคุณที่สวมใส่อีกด้วย นอกจากนั้น อัญมณีที่เป็นแซฟไฟร์สีน้ำเงิน จะเรียกความมั่นคงทางอารมณ์ ให้คุณมีสติ มีปัญญา และนำพาให้คุณ มีทางออกสำหรับปัญหาที่เกิดอยู่ ส่วนสิ่งมงคลที่ดวงผีบอก บอกกระซิบ ให้คุณเป็นแนวทาง สำหรับท่านที่ไม่รู้ว่า เราควรจะนับถือ เทพพรหมหรือพระองค์ไหนดี ดวงผีบอกแนะนำว่า ในปีนี้ คนที่เกิดราศีมังกร ควรจะบูชาพระพิฆเนศเพิ่ม เพราะท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ที่ผู้คนให้การนับถือบูชากันทั่วโลก ยิ่งปีนี้ คุณมีปัญหาในเรื่องการงานที่จะต้องแก้ และคุณจำเป็นต้องได้รับความสำเร็จด้วย ยิ่งถ้าคุณหาพระพิฆเนศหรือมีพระพิฆเนศบูชาอยู่แล้ว ท่านก็จะส่งเสริมความมั่นใจในสิ่งที่ถูกที่ควรที่คุณกำลังจะทำ ในส่วนที่ใครที่บูชาอยู่แล้ว หากสถานการณ์ของโรคโควิดคลี่คลาย ก็สามารถไปบูชาขอพรท่านได้ ที่วัดแขกสีลม หรือโบสถ์พราหมณ์ตรงเสาชิงช้า นอกจากนั้นยังมีศาลพระพิฆเนศที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ หรือศาลพระพิฆเนศ สี่แยกห้วยขวาง วัดสมานที่บางปะกง และที่อื่นๆอีกมากมายที่คุณสะดวก แต่ถ้าไม่สะดวก คุณก็สามารถตั้งจิต ระลึกถึงท่าน แล้วสวดมนต์สรรเสริญ และขอพรท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล และนี่ก็คือดวงชะตาของคุณที่เกิดในราศีมังกร ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งติดตามช่องเรื่องผีลี้ลับ เพื่อฟังเรื่องราวอื่นๆ ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านมีความสุข ประสบโชค และมีดวงที่ดี จากดวงผีบอก